นี่คือตัวอย่างหนึ่งของภัยพิบัติจากธรรมชาติที่มีผลกระทบมาจากภาวะโลกร้อน อันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศของโรงงานอุตสาหกรรม การเกษตร รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราทุกคน ก็เป็นส่วนหนึ่งในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยไม่รู้ตัว ปัญหาโลกร้อนอาจไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เราทุกคนต้องยอมรับว่าปัญหาได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น การแก้ไขให้เหมือนเดิมอาจจะยากเกินความรับผิดชอบของใครคนใดคนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราทำร่วมกันได้ก็คือ การให้ความสำคัญกับเครื่องหมาย carbon footprint ซึ่งเป็นมาตรฐานในการใช้ประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อนำไปสู่การดำเนินงานที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปสู่ชั้นบรรยากาศ อันจะเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยลดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้นั่นเอง สนับสนุนโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก